สบายดีพี่น้อง สบายดี ตอนยามแลงๆ พี่น้อง พากันมาเลาะหลิ้นแถวหนองปลาเฒ่าหวันพี่น้อง มาเลาะเบิ่งเห็ดเผาะพี่น้อง เคยเก็บได้แถวนี้ อากาศดีๆ พี่น้อง แต่กี้เห็ดเผาะมักออกตัวนี้หม่องนี้พี่น้อง แถวแคมหนองพี่น้อง พากันเลาะหลิ้นพี่น้อง ต่างออกกำลังกายและหากินไปนำพี่น้อง
เลาะหาเห็ดเผาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง เห็ดเฮา หาหว่างมื้อเช้านี่พี่น้อง นี่
กับดอกกระเจียว
แล้วมาเลาะเบิ่งเห็ดเผาะตื่มมึงที่ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ ปลาขึ้น ปลาหลายเลยหนองปลาเฒ่า ใหญ่นะ
นี่เฮ้ย เห็ดเผาะ
ใช่ นี่พี่น้อง เห็ดเผาะ
เอาเหยียบแล้ว เฮ้ย จะเหยียบแล้ว นี่ นี่
เออ ตัวนี้ เห็ดเผาะพี่น้อง
เห็ดเผาะอยู่นี่
ได้แล้วเห็ดเผาะ
นี่ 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 นี่ก็แม่นนี่
เออ
นี่ เอา
แม่นหมดเลยพี่น้องนี่ เป็นจุ่มเป็นจุ่ม
นี่ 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 แม่นหมดเลย
เห็ดเผาะ
นี่เลยนี่ นี่ ใบตองเต็มเลยนะ
นี่พี่น้อง เห็ดเผาะเลยนี่
นี่ ปาล์มแต่ดอกนี่ เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะพี่น้องนี่ ได้แล้ว
นี่พี่น้องนี่
ลูกมันก็มานำพี่น้อง <laughs> หอมแก้มเลย นี่พี่น้อง ได้แล้ว นี่พี่น้อง สามหน่วย โอ้ย หมด
หมด หมด
นี่ สามหน่วย
นี่ นี่
โอ้ สี่หน่วย
ทำไมเฮ้ย มดแดง เขียวเอา เขียวนี้นี่ นี่
นี่ นี่ อยู่มันก็มี
เออ มี ปลูกไปหอดไปนี่ เฮ้ย
เอาจากกระตาแล้วนี่ นี่พี่น้อง เอามือจิ้มก็ได้ มันขาวพี่น้อง ขาวคักเลย อ่อนๆ เด้อตัวนี้ช่วงนี้ หาเบิ่งแถวนี้แหละ
ถ้ามันมี มันต้องมีหมู่ มีหมู่มันอยู่นี่
ที่หาพี่น้อง ตามเลย หาเลาะแถวนี้พี่น้อง บางทีกับใบไม้มันอะนะปกเมียนพี่น้องเราต้องเคลียร์ใบไม้เบิ่งนำพี่น้อง หมดครบเจ็บเติบพี่น้อง มันออกมนๆแล้วก็มีราก ทำอิฐก็เบิ่งบ่เบิ่งเอาบ่เป็นพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันเป็นแบบใดนะ แล้วเราลึเฮาเห็น เดี๋ยวนี้ฮู้แล้วพี่น้อง มันเป็นแบบใดเห็ดเผาะ มันสิโนนขึ้นมาขาวๆ แล้วก็มีรากพี่น้อง ถ้าเป็นก็สิตกดินเลยพี่น้อง พากันเลาะดินแถวนี้พี่น้อง ตากได้เห็ดพี่น้อง พากันหา นี่พี่น้อง
เดียวนึง
หาได้จักกำหนึ่งก็ได้แกงเลยพี่น้อง
แกงเลยพี่น้องเอ้ย นี่แล้วซาหมู่ผัดซาดี ซาตัวเองผัดดวงบ่ดีผัดเพอๆไปแยบขี้หมู่ซ้ำนี่แหละเขาว่า
เห็ดเผิ้งพี่น้องเนี่ย แม่นบ่เผิ้ง <laughs> หรือเห็ดผีเบื่อ เอากันเลาะหลายเติบพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย สิถิ่มก็เสียดาย
สีบ้ายกับขี้เดียด
สิถิ่มก็เสียดายพี่น้องอ้นสิอ้อสิน้ำยานางน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เห็ดขมเห็ดอันนี้
กินเป็นยาเห็ดขม
ล้างแล้วก็สิแกงเลยได้พี่น้องบ่ต้มอีก
อากาศก็ดีๆพี่น้องเย็นๆเนาะ มันคือยามร้อนโอ้ยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อากาศดี พอเล็กน้อย
มื้อนี้ก็บ่เต้เพิ่นก็สิมาปลูกข่าพี่น้องเพิ่นไปเอาดินอยู่พุ่นละดินงามพี่น้องดินฝุ่นเนาะ
จะห่างจะแค้นจะได้
หากหน่อไม้
บ่ แม่หน่อไม้อยู่ตรงนี้
หากหน่อไม้ อันนี้ดินงามเด้พี่น้องเอ้ยดินอันนี้ บ่เต้สิเอาลงเพิ่นสิปลูกข่าพี่น้อง
คนมีข่าต้องกินข่า
โอ้ยใบอัน มะเขียบเฮาก็งามงามพี่น้องพุ่นน่ะเขียวอมทุ่มอยู่พี่น้อง
ลงมาบัดนี้
เฮ้ยพระอีตู่
ฮะ
พระอีตู่เหลื่อมเลย
ตัวยังมากินวะ
แบ้เข้าหมู่
แบ่บ่กินนะแบ่
มา
เออหงึดเด้อหรือว่าอันมาเก็บบ่บ่เก็บปานนั้นดอกเนาะ
บ่ห้อยปากเลย
เออ
แบ้
แบ่เนาะ
บ่เต้ก็ปลูกกุตะกบพี่น้องปลูก หน่อข่าขุดลงเฮ้ย
ดินถมเลยได้
เออ
ตอนดินถม นี่ ดินงามบัดนี้ เอาอีกรถถึงบ่ปะ
ดินเฮามันเป็นดินทราย ป๊าด ต้นไผ่ตู่บักงาม เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย แบ้บ่จัก
แบ้
ปลูกข่าให้แปลงดีๆ ดูยอดให้มันเอ็นพังพู้น มันยังอยากเอ็นอยู่ เอามีดมาตัด เอามีดมาตัดนี่ เป็ดไก่กะเกือแล้วเรียบร้อยพี่น้อง อันนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคือเบี้ยผักอีตู่ของบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เบี้ยหมากหุ่ง อันนี้กกหมากตะกบพี่น้อง บ่าวเต้ บ่าวเต้ปลูกพี่น้อง หน่อไม้ก็ยาวแล้วเด้อพี่น้องเด้
อ บ่ไหวแต่แบ้พี่น้องเอ้ย แบ้กับงัว
ยาวแล้วพี่น้องหน่อไม้ แบ้เข้ามื้อเว็นนี่บ่จัก
แบ้
เห็นบ่ใบหัวสิงไคเหี่ยนเลยเห็นบ่
กินเนาะ
ปลูกข่า ปลูกกกตะกบพี่น้อง อ้นแล้ววะ สิให้เพิ่นไปปลูกกกบักยมกับกกมะขาม มันกะพร้าวพี่น้อง อ้นอยากให้มันติดกว่านี้ก่อน มันยังบ่ติดคักปานใดเนาะพี่น้องเนาะ หัวสิงไคกอนั่นก็อยู่ในพู้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอามากินจักเทื่อ กินก็มีแต่เอากอทางนอกพี่น้องเอ้ย กอทางนอกเฮากิน ผักอีตู่ทางสวนบ่ผูกก็งามๆ พี่น้อง ทางแคมฮั้วงามๆ ออกดอกแหละ หมากยมจักสิมาออกดอก
บ่แม่นออกใบอะนะ
เออ มันออกใบยามมัน
เอาอีกเนาะ แค่นี้ก่อนนี่เนาะ เอาลงปลูก เอาใหญ่โตๆ
ปลูกข่าเหง้าหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเอามาส่ำนั้น ก็เลยปลูกส่ำนั้นพี่น้อง เพิ่นได้เข้าไปสวรรค์นะ อ้นสิให้เพิ่นเอามาเป็นหลายๆ กว่านี้พี่น้อง หลายกะขอหมู่ก็เอาตื่มอีกซะ จักสองเหง้าเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี่เอามาปลูก
เอาหลายบ่อน โอ้ สั่งเลยเนาะ บักงาไปทุ่ม
ข้อยก็เด็ดสองสามยอดหนึ่งได้มื้อเช้านี่ ยามัน โอ้ กำลังงาม แต่เสียดาย
ผักบัวพี่น้อง บัวแล้วก็ผักอันนั้น ผักเสียบ ผักนั่น
ผักบัวพอได้เก็บกิน บัวละพา
เออ บัวละพาเนาะ
อันนี้หั่นบ่าวเต้จักปลูกหว่านอีหยังอยู่ในขี้หมิ่นบ่
ขี้หมิ่น
ปลูกขี้หมิ่นงำเลย ที่ปลูกขี้หมิ่นผัดกกผักอีตู่ขึ้น
มันขึ้นแต่ใดมานะ มันขึ้นแล้วก็ย่ามันวะ แต่นอนมันก็ตายคือเก่า เพราะว่าใบตู่โดนๆ มันก็ตายนะ
แม่น
พอกิน
แล้วก็ตาย อันนี้เด้อซะ
อันนั้นเขาเอิ้น
บัวละพา เอามาเสียบอยู่นี่พี่น้อง
เป็นดอกรวมกัน
บัวละพาแล้วก็หอมบัวเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เก็บกินพี่น้อง เบี้ยมะขี้หูด
ขี้หูดอันบ่าวอ้ายมาให้กับอันนะบักนาวพี่น้อง เดี๋ยวมาให้ตะข่าย
ปลูกไก่กันต้นคูณแน่ ผักเสริมบ่อ้ายเก็บมื้อนั้นก็บักหลายๆพี่น้องเอ้ย
แตกออกมา
อ่ะแตกออกมาใหม่อีกพี่น้องเอ้ย อ่ะ ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า
หาจูดขี้เหงื่อพี่น้อง